พญาหงส์แดงผู้อลังการคืนฟอร์มเปิดบ้านเชือดทางฝั่งแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 10 โดยในเกมนี้ทางฝั่งอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-2-3-1 เริ่มเต็มพวงสาประตูก็เป็นทางฝั่งมามาดัสวิลลี่ส่วน4เบ็กโฟของพวกเขา แบ็กขวาเป็นโคเนอร์แบลลี่แบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันส่วน2เซนเตอร์แบ็กเป็นเวอร์จิลฟอนได้จับคู่กับโคนาเต้ส่วน2มิดฟิลด์ตัวลับเป็นทางฝั่งไลอันกาเทนแบกจับคู่กับแม็กอาลิเตอร์ส่วน3ประสานในแดนหน้าปีกขวาเป็นโมเมนซาร่าปีกซ้ายเป็นโกดี้กาโปส่วนตรงกลางเป็นโดมินิกโซบอตไลน์ซัพพอร์ตในหัวห้องตัวเป้าอย่างฮูโกเอกีติเก เริ่มเกมมาทั้งสองทีมก็เปิดหน้าแรกใส่กันบุกบี้ขยี้ใส่กันแต่ท้ายเกมเป็นทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลที่ครองบอลและบุกบี้ขยี้ทางฝั่งทีมที่มาเยือนอย่างสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าพอนาที 43 ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้เฮจากทางฝั่งโดมินิกโซบอตไลน์เปิดบอลสุดสวยทางฝั่งฮูโกเอกีติเก้โคกเข้าไป ทำให้ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลขึ้นนำด้วยสกอร์1-0 แต่สุดท้ายแล้วห้อง VR เซกว่าลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าของทางฝั่งฮูโกเอกีติเก้ทำให้ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลเฮเกอร์ถัดมาในนาที 45+1 ทางฝั่งมาติเนสผู้รักษาประตูสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าจ่ายบอลผิดพลาดไปเข้าทางฝั่งโมเมนซาร่าแปสวนกลับมาทำให้ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลออกนำทางฝั่งแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์1-0 โอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งโมเมนซาร่าในลูกนี้แปสวนเข้ามาทันทีทำให้ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลออกนำก่อนจะหมดครึ่งแรกมาต่อในครึ่งหลังก็ยังเป็นทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลที่บุกบี้ขยี้ทางฝั่งทีมที่มาเยือนอย่างต่อเนื่อง พอนาที 58 ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้เฮจากทางฝั่งอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์แอสซิสในทางฝั่งไลอันกระเทินแบกที่กระซากลากเลื่อยหลังจากนั้นก็ซับไก่เต็มข้อเสียบตาข่ายเข้าไป ทำให้ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลออกนำทางฝั่งสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์2-0 ในนาที 58 โอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งไลอันกาเทนแบกในลูกนี้หลังจากนั้นก็ยังทั้งสองทีมก็ทำประตูเพิ่มหมดได้ทำให้จบลงด้วยชัยชนะของทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลด้วยสกอร์2-0 สถิติหลังเกมทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครองบอลไปถึง 54% ส่วนทางฝั่งสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าในเกมนี้พวกเขาครองบอลไปเพียง 46% ในเกมนี้ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลสร้างโอกาสยิงถึง 16 ครั้งแต่เข้ากรอบเพียง 4 ครั้งและเป็น 2 ประตู ส่วนทางฝั่งสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าในเกมนี้พวกเขาสร้างโอกาสยิง 10 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งบ่เป็นจักประตู หลังจากจบเกมทำให้ทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลทะยานขึ้นรั้งอันดับที่ 3 ของตารางศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 10 นัดชนะ 6 แพ้ 4 มี 18 คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ 4 ส่วนทางฝั่งสิงห์พังงาแอสตันวิลล่ารั้งอยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 มี 15 คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ 1